อ่ะ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี พวกเราทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ อย่างที่คุ้นเคยกันนะครับ ผมเอา ที่ครูอาจารย์หลาย ๆ ท่านถามมานะครับ ในการที่จะใส่ เสียง ลงใน Power Point นะครับ เสียงลงใน Power Point แบบว่า ให้ Power Point อ่ะมีเสียงเลย แล้วก็พอเราเอาไปเปิด หรือว่าอัดเสียงตัวเราอ่ะสรุปง่ายๆคืออัดเสียงตัวเราลงใน Power Point นะครับ อัดเสียงตัวเราลงใน Power Point ทำยังไง แล้วก็ให้ Power Point เล่นออโต้ไปด้วยอย่างเงี้ยทำยังไงนะครับ อ่ะนี่ผมบันทึกหน้าจอไว้นะ เปิด Audition บันทึกเสียงผมไว้ ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับ Power Point แล้ว นะ Power Point ก็ปล่อยให้เขาบันทึกของเขาอันนี้ นะครับ แล้วก็กล้องอีกตัวหนึ่งซึ่งแยกออกมาเป็นถ่ายตัวมาเองว่า มือผมทำอะไร ตัวผมทำอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เริ่มต้นที่อันแรกเลย เราหา ไฟล์ Power Point ที่เราต้องการใส่เสียงมาก่อน ครับ เมื่อเราทำ Power Point เสร็จละนะหนึ่งตัว เอาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ เรามี Power Point อะไรอยู่ในนี้บ้างเนี่ย เอาอะไรดี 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 PowerPoint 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 โอเค ไม่เป็นไร ใหม่ขึ้นมา New PowerPoint นะครับ ชื่อ test นะ test ขอโทษขอโทษเอาไปโผล่ตอนนู้น อ่ะ เราคลิกเพิ่มสไลด์แรกนะครับ สไลด์แรก เรามีหนึ่งอ่า เรามีสไลด์ที่สอง สไลด์ใหม่ เป็นสไลด์ที่สอง อ่า สไลด์ใหม่นะครับ เป็นสไลด์ที่สาม ซึ่งข้อนี้ใน ในสามสี่สไลด์ตัวเนี้ยนะครับ สไลด์ใหม่ อ่ะใส่ไปเยอะ สไลด์ใหม่ สไลด์ใหม่ อ่า สไลด์ สไลด์นี้เป็นสไลด์เอ่อ สไลด์สีส้ม สไลด์สีฟ้าเนาะ ครับ สไลด์สีเขียว อ่ะ สมมุติอย่างนี้ นะเรามาเริ่มที่การนำเสนอสไลด์นะครับ การนำเสนอสไลด์เนี่ยเราเห็นว่า เนี่ยเสนอแต่สไลด์นี้ถึงสไลด์นี้นี้นี้อย่างเงี้ย ครับ การนำเสนอการซ่อนสไลด์ทดสอบการ กำหนดเวลา บันทึกการนำเสนอสไลด์นะครับ การเล่นคำบรรยาย การใช้กำหนดเวลา การตัวควบคุมมุมมองพิเศษ เราใช้นี่นะครับ เราใช้การบันทึกการนำเสนอสไลด์นะครับ เราก็จะทำครั้งเดียว แล้วก็เขาให้เขาบันทึกทั้งเสียงเรา ทั้งเวลาที่เรากด เนาะอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรให้เลือกบ้าง บันทึกตั้งแต่สไลด์ปัจจุบันบันทึกแต่จุดต้นอ่า บันทึกตั้งแต่สไลด์ปัจจุบันนะครับ บันทึกอะไรบ้างคำบรรยายหมึกตัวชี้เลเซอร์ การกำหนดเวลาสไลด์แต่ละภาคใหม่อ่าโอเคบันทึกทั้งคู่นะครับเริ่มบันทึก เริ่มที่สไลด์ที่หนึ่ง เราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของเลขหนึ่ง เลขหนึ่งมีทั้งหมดแปดตัว อ่ะต่อไปในส่วนของสไลด์ที่สอง เราก็จะมาสอนในเรื่องของการพิมพ์เลขสอง มีเลขสองตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่นะครับอ่ะสำหรับสไลด์ถัดไปนะ ว่าด้วยเรื่องของเลขสาม นะครับเลขสามก็จะมีด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอหลายตัวมากอันนี้นะครับก็ถือเป็นสไลด์ที่สามนี่เป็นการฝึกบันทึกเสียงนะ สไลด์หนึ่งผมพูดประมาณสักแปดวิสิบวิอะไรประมาณนี้นะครับ สไลด์ที่สี่ นะสไลด์สีส้ม สไลด์ที่ห้าสไลด์สีฟ้านะอยากสอนอะไรก็สอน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 นะครับระบบจะบังคับ บังคับอัดเสียงเราลงไปในตัวของ Power Point เลย นะแล้วก็จะเป็นเล่นอัตโนมัติให้เราด้วยนะครับรวมถึงเวลาในการเล่นอัตโนมัติด้วยต่อไปสไลด์ที่หกครับ สไลด์ที่หกเป็นสไลด์สีเขียว นะสไลด์ที่หกเป็นสไลด์สีเขียวซึ่งเราจะสอนในเรื่องเกี่ยวกับสีเขียว ต่างๆนะครับ อ้าวก็คงจะ จบเพียงเท่านี้เนาะในการใส่เสียงในสไลด์สำหรับคลิปนี้นะนี่คือคลิปตัวอย่างนะครับ อ่ะกลับมาที่ภาพปกติเราเห็นอะไรบ้าง เราก็เห็นว่าปกติของเขานะคราวนี้เรามา test เสียงกันว่า ว่าเสียงในวิดีโอเนี่ย เสียงในวิดีโอกับเสียงที่เรา พากลงไปเมื่อกี้เนี่ยที่ผมพูดเมื่อกี้มันใช้ได้ไหมโอเคนะผมปิดปากเงียบนะครับ นะครับ เริ่มที่สไลด์ที่หนึ่ง เราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของเลขหนึ่ง เลขหนึ่งมีทั้งหมดแปดตัว อ่ะต่อไปในส่วนของสไลด์ที่สอง เราก็จะมาสอนในเรื่องของการพิมพ์เลขสอง มีเลขสองตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่นะครับอ่ะสำหรับสไลด์ถัดไป ว่าด้วยเรื่องของเลขสาม นะครับเลขสามก็จะมีด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอหลายตัวมากอันนี้นะครับก็ถือเป็นสไลด์ที่สามนี่เป็นการฝึกบันทึกเสียงนะ สไลด์หนึ่งผมพูดประมาณสักแปดวิสิบวิอะไรประมาณนี้นะครับ สไลด์ที่สี่ นะสไลด์สีส้ม สไลด์ที่ห้าสไลด์สีฟ้านะอยากสอนอะไรก็สอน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 นะครับระบบจะบังคับ บังคับอัดเสียงเราลงไปในตัวของ Power Point เลย นะแล้วก็จะเป็นเล่นอัตโนมัติให้เราด้วยนะครับรวมถึงเวลาในการเล่นอัตโนมัติด้วย ต่อไปสไลด์ที่หกครับ สไลด์ที่หกเป็นสไลด์สีเขียว นะสไลด์ที่หกเป็นสไลด์สีเขียวซึ่งเราจะสอนในเรื่องเกี่ยวกับสีเขียว ต่างๆนะครับ อ้าวก็คงจะ จบเพียงเท่านี้เนาะในการใส่เสียงในสไลด์สำหรับ คลิปนี้นะนี่คือคลิปตัวอย่างนะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูว่าถ้าเราไม่ต้องการอย่างนี้ เราต้องการให้เขาเรียบร้อย เบ็ดเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็สามารถที่จะนำไปไปใช้ได้เลยนะครับ ไปใช้ได้เลย โดยที่เป็นไฟล์วิดีโอไปเปิดในที่อื่นหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เลือกที่ save นะ save บันทึกแฟ้มเป็น หรือใช้ส่งออกก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมจะใช้อ่ะ ผมใช้บันทึกแฟ้มเป็นนะครับ สอน Power Point นะอ้าวเลือกเลย test เอ็ม พี สี่ เลย อยู่ไหนเอ่ย นี่ เอ็ม พี สี่ นะครับ ครับ บันทึกอ่ะโอเคนะ เดี๋ยวผมผมผมปิดย่อนี้ลงแล้วกัน เราเห็นนี่ไหม test เอ็ม พี สี่ นะครับ test ตัวนี้นะ test ไฟล์วิดีโอเป็น player นะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ เป็นไฟล์มัลติมีเดียนะ .เอ็ม พี สี่ นะครับลองเปิดดูเนาะ
นะครับ เริ่มที่สไลด์ที่หนึ่ง
โอเคนะเล่นละ นะ
เราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของเลขหนึ่ง
เมื่อกี้โปรแกรมเล่น
เลขหนึ่งมีทั้งหมดแปดตัวอ่ะต่อไปในส่วนของสไลด์ที่สองเราก็จะมาสอนในเรื่องของการพิมพ์เลขสองเรามีเลขสองตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่นะครับอ่ะสำหรับสไลด์ถัดไปว่าด้วยเรื่องของเลขสามนะครับเลขสามก็จะมีด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอหลายตัวมากอันนี้นะครับก็ถือเป็นสไลด์ที่สามนี่เป็นการฝึกบันทึกเสียงนะสไลด์หนึ่งผมพูดประมาณสักแปดวิสิบวิอะไรประมาณนี้นะครับ
โอเคนะครับก็ ก็ใช้ได้นะครับเนี่ยเป็นไฟล์วิดีโอนะ
อัดเสียงเราลง เรื่องเกี่ยวกับสีเท่านี้เนาะในการใส่เสียงในสไลด์สำหรับคลิปนี้นะนี่คือคลิปตัวอย่างนะครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ อ้าวก็เป็นที่เข้าใจกันทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะไปเอ่อโอเค เดี๋ยวผมก็ตัดต่อให้ดีแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวอัปโหลดขึ้น YouTube นะแล้วพวกเราก็ไปดูกันนะครับสำหรับข้อสงสัยแรกที่ถามมากลับมาก็คืออยากจะอัดเสียงลงใน Power Point นะเอาไปเปิดปล่อยให้มันเล่นเองตลอดนะครับนะคลิปนี้อาจจะดูยากหน่อยเพราะว่ามันมีคลิปที่เป็นเสียงผมอัดกับกล้องเข้าไปด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็คลิปที่ผมอัดโดยคอมพิวเตอร์นะครับโดยโปรแกรมคัดลอกหน้าจอที่ลอกจอ Power Point ด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวอาจจะเอาซับไตเติลช่วยนะครับก็พวกเราก็พยายามดูแล้วกันนะครับอ้าวครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับจบเพียงเท่านี้ครับผมครับ